เล่นแบบยากนะ พี่ยิ่งกลัวอยู่
เล่นแบบ เอาเอาถึงประตูเท่าไหร่
ไม่เอาเดี๋ยวกรี๊ดแตก
ประตูห้าสิบพอ
ห้าสิบบ้านเออพี่กดอะไรก็ตอนนี้ก็คือ โทรศัพท์เออเดอมากจ้ะ
รออยู่นะจ๊ะ
มันยังไม่มา กดไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
หรอ เพชรไปกดอะไร
โอ้ กดกดไม่ทัน เสียงโอเคกดโอเคเรียบร้อย
นี่มาแล้ว
O W B Y เสียงชัดดี
ชัด
มา
เดี๋ยวก่อนดิ
เรารออยู่ที่ลิฟต์
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย
ลิฟต์สี่คน
สองพอ
หนึ่งออนไลน์
สี่ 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 อ่ะ สี่ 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 กลัวกลัว
สี่คน
กลัว กลัว
ก็พี่บอกกลัวอยู่สี่คน
สี่ อ่ะอยู่นี่ เข้าไม่ได้ แป๊บนึง
มันบั๊ก
มันบั๊ก เปิดเลยก็ได้ มันเข้าไม่ได้ ช่วยด้วย
หรือว่าไปกันสองคน
ไปกันสองคนไป เอาสองคนก็สองคน บั๊กอีกแล้ว
เฮ้ยเกือบไปแล้ว ไปคนเดียว
เกือบแล้วนะ โอ้ย เป็นหวัดก็เป็นหวัด
มาดูกันว่าจะผ่านไหม
ไม่ผ่านหรอกพี่ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ แป๊บนึงดิ แป๊บนึงดิมือเปียกเลยอะ เหงื่อออกมือเลยอะ ทำไมเพชรเป็นอย่างเงี้ย ตื่นตื่นเออตื่นตื่นตื่นเออตื่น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 
ไม่ต้องไปหยิบกุญแจหรอก
เพชรทำอะไรอะ เอ้ยรอด้วยไปไหนรอด้วยอย่าพึ่ง ก็รู้ว่าเซียนนะ แต่ว่ารอก่อน เฮ้ยอย่าเดินไปดุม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 สิ
โอ้ไม่รู้ เดินไม่
อย่าเดินมั่วรอกันด้วย หาของจะฟาร์ม คุณไม่ให้ผมหาเลย คุณไม่ให้ คุณไม่ให้ผมค้นของอะไรเลย
รอ ตั้งแต่ประตูที่สิบมันจะมีมันจะมี
จะมีเริ่มมีไอ้พวกนั้นออกมา
มาแล้ว เออ
นั่นแหละ
เออ
ไม่เตือนกันเลย คุณไม่เตือนกันเลย
ทุกคนไม่รู้อ่ะตู้ผมอยู่ไหนอ่ะ
ผมไม่กล้าร้องเพลงแล้วตอนแรกผมว่าจะร้องเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยผมไม่กล้าร้องเพลงแล้วตอนเนี้ย
นี่ ตามมา
เราห้ามอยู่ในห้องมืดไม่ใช่เหรอ
เออมันจะมีตัวนั้นออกมาแต่เราต้องมองหน้ามัน
อย่า ไอ้ปีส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 อะไรก็ไม่รู้ บ้าตาย
เฮ้ยในนี้มันมีของนะเอาไหม
ขอหน่อยขอของหน่อย
เนี่ยเปิดไอ้ตู้เนี่ย
จะเอา เข้าไม่ได้แป๊บหนึ่งขอโทษกดผิด
เปิดตู้เปิดตู้ เปิดตู้
อ่าฮะ
เปิดออกไฟแช็กนี่ไงไฟแช็ก
เออขอไฟชาร์จขอไฟแช็กไฟชัก <laughs> ไฟชัก ไฟชัก
ถ้าเปิดอยู่นี่เปิดไฟเนี่ย
ไม่มีตู้ ไม่มีตู้ ไม่มีตู้ไฟ ผมตาย ผมตาย
ใช่เหรอ
เออ
อ้าว
วิธีคุณไม่ได้เลยนะเนี่ยคุณเพชร <laughs> มันไม่ได้
ก็มันจริงอ่ะ ทำไมตอนนั้นผมทำแล้วมันทำไม่ได้
มันบั๊กไง
ไม่ได้บั๊ก
อะ
ตอนนั้นไม่ได้บั๊ก
คุณเหลือตัวคนเดียวแล้วนะผมผมผมมีไฟแช็กอยู่คุณเข้าไปเก็บดิ
เก็บแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
รัด จะมาไหมหรือจะเป็น โอ้ไม่เอาเลย ตอนนี้คือกำลัง
คุณต้องดูผมผมเล่นคนเดียว จะรอดไหมเล่นคนเดียวเนี่ย
ผมก็กลัวนะผมเป็นคนอย่างนี้ผมก็กลัวนะ ไม่ได้ยินจริงหรอเมื่อกี้กรี๊ดอย่างดัง
ก็ ต้องไปกัน เห็นไหมต้องไปกันสี่คนนะ
ไม่เอา <laughs> สี่คนเดี๋ยววุ่นวายอีก
อุ้ยไฟกระพริบเหรอ
เออเข้าตู้สิรออะไรเล่า
มาสี่คน
มาจริง มาละมาละไอห้องเนี้ยละ
เออ
หรือเปล่า
เรายังไม่มีลูกไฟ
เออลืมไป
ต้องสามสิบขึ้นไป
เออยังไม่ได้เล่นเลย
สองอยู่
ตายตั้งแต่ห้องแรกแล้วมั้ง
คุณมั่ว
ผมมั่วเพราะผมไม่ได้เล่นบ่อยเหมือนคุณไง ใช่ครับผมมั่ว
ผมก็ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยผมบั๊ก ผมบั๊กหันกล้องช้า
ไม่เป็นไรพี่ก็แบบ อะไรเนี่ย ห้องมืดมาก มืดมาก ไม่ใช่ห้องนั้นหรือเปล่าจ๊ะ ออกไปจ้า ประตูอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไม่ใช่ ถ้าป้ายหล่นอันตรายนะ อยู่ในความมืดนานๆไม่ดีนะ ว้าย ไม่มี ไม่มี ว้า ไม่มี
นี่ไงมีลูกตาละ
มาละ ลูกตามาละ มาละ
ยี่สิบหกแล้ว
สามสิบ เฮ้ย เข้าตู้ไหม ไม่ใช่ พูดเล่น หรือเปล่า
ฟังเสียงก่อน
ฟังก่อน ฟังก่อน
เสียงไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย
หมาจริง หมาจริง
คุณหลอก คุณหลอกผมปะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้เล่นนานละ ลืม
คุณหลอกผม
ก็ไม่รู้
โอ้ โอ้
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไหมล่ะ
ต้องหา
เร็วๆ เร็วๆ ก่อนไฟแช็กสิหมด
โอ้โห เอาไปแช็ค โอ้โหมืดมืดก็ยังได้
เออ ช่างมันเถอะ ไปมืดๆนี้ก็
ว้าวลูกตาเต็มเลย
ลูกตาเต็มเลย
เก้าสิบแล้ว เอ้ยเก้าสิบอ่ะ ยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบเก้า เก้าสิบ คือแบบว่าไปด่านแบบก้าวกระโดดอะไรงี้เหรอ
เออ เออไม่รู้ โอ๊ย ได้ ได้เวลาฮีโร่
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไป
ต้องขึ้นไหม
พรุ่งนี้ โลกเราในตอนนี้ ไม่มีใจสลายไป เฮ้ยไปดิไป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  ก้ม สิ่งที่ฉันกำลังเห็น หันไปข้างหลัง เห็นความดุเดือด
ถ้าถึง ถ้าถึงประตูห้าสิบแล้วค่อยขาย ไม่รู้อ่ะเล่นเป็นไม่เป็น
มาเอาใหม่ไปเอาใหม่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 
เอ้ยยังยังขอให้ถึงประตูสี่สิบก่อน
โอ้โห อีกนานอะ
ไฟกระพริบนี้จ๋า
มา มันมา ไฟ แตก ก็คือตายแต่เริ่มอะ ตายแต่เริ่มเลย
เฮ้ย ไปไป
ไปสิออกค่ะ
ออก เข้าใหม่ไหม
เข้าใหม่เลยจ้าไปล็อบบี้สิ อ่ะเนื่องจากเมื่อกี้เกิดการผิดพลาด
ไปไป
ทางเทคนิค อยู่ไหนอ่ะ
เออยังกำลังกดชิปสตาร์ทเนี่ย
เข้ามาดิ
เล่นคนเดียวได้ปะ
อ่ะลองไหมล่ะ
คุณลองเล่นคนเดียวดู
คุณลองให้ผมตายตั้งแต่แรกดีกว่า อ่ะอ่ะคุณดูในนั้นก็ได้ดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไป บอกเลยไม่รอด
อย่านะอย่าเลยออกออกออก อ่ะโอเค
ไม่ทันแล้วจ้ะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปดู
ดังเกิน ซื้ออะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรเราไม่ซื้อ เพราะซื้อไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตังค์ไม่พอค่ะ
เราไปเล่นกันหลายแบบแรก แบบที่เราน่ารักมากเลย
หลายหมับ หลายหมับ
ขั้นแรกคือแก เอ้ย สีเหลืองคนผมมา คนสีเหลืองเหมือนกันอย่าสีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองเหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นผีบ้าเหรอ
เฮ้ยสีเหลืองเหมือนกันเลย
เก็บตังค์
ผมสีเหลือง
คนผิวเหลือง ผิวสีน้ำผึ้ง โอ้ย เดินชนประตู ไม่เปิดประตูด้วย เดินชนเลย ไม่เปิด เราจะเดินชนทุกสิ่งทุกอย่าง หาตังค์ก่อน
โอ้ย
ผมรู้แล้ว ผมเคยเล่นแล้ว แต่ว่าผมก็อาจจะเดอๆดาๆหน่อยๆ
ไม่ถึงห้าสิบหรอก
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงหรอก
ถึงแค่ประตูที่สิบก็ได้
ผมทำอะไรของผม ผมทำอะไร
แต่ไม่ถึง
ไม่ได้ตั้งใจเข้าเตียงนะไม่ได้ตั้งใจ แมงมุมอีกแล้ว ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลย
เยอะมากเลยต้อง
เอ๊ะกระพริบ หรือเปล่า
เออไม่ไม่
ไม่กระบาแล้ว ไม่กระบาแล้ว ไม่ใช่กระบาแล้ว คุณคุณหลอกผมหรือเปล่า
อ้าวยังไม่ถึงประตูที่สิบเลยนะเนี่ย
ใช
สงสั่ยมันจะต้องมี
ใช่มันอัปเดตยิ่งกว่านั้นอีก ผมเห็นแล้วแสงสีม่วงๆแสงมฤตยู แสงมฤตยูดำ
อะไร
ลูกกระตา เอ้ย
อ้าว
น่ากลัวนะเฮ้ยอันเนี้ย
เฮ้ยทำไมไม่เก็บของก่อนห้องนี้มีของอยู่
ห้องเนี้ยมีไฟแช็ก
มีเชฟ
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้มี
เฮ้ยเฮ้ยมีตั้งหลายอย่างเลย
ดีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ดี
เฮ้ยเอ๋เอ๋เอ๋ไหนเนี่ยอะ
ดูก่อน เสียว
จริงเหรอ
เสียว
คุณคุณขวัญอ่อน
ใช่ผมขวัญอ่อนทำไม คุณจะทำไมกับผม เฮ้ย ผมขวัญอ่อนแล้วไง แมงมุมมาอีกแล้ว แมงมุมแมงมุมมาทุกครั้งเลย แมงมุมมาอีกแล้ว กระพริบไหมเมื่อกี้
ไม่รู้ต้องหาแสงเอานะจ๊ะ
ดูก่อน อ๋อใช่ ใช่เลย
นั่นแหละ
ไปเลยค่ะ ไปค่ะอยู่ทำไมคะรีบออกสิจ๊ะ
ลองมองดูด้วยมีตัวอะไรตามมาไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่ต้องไปหากุญแจ
ผมไม่ไม่ผมอยากหาผมอยากหาผมเอาไว้ใช้อีกห้องนึงเลย แล้วผมจะย่อทำไมเนี่ย
คุณลองเอาไอ้ที่สิ่งที่คุณถืออยู่
โอเค ไม่เอาไม่เอา เก็บไว้ใช้ก่อนเถอะ
เอาไปเอาไปไข
หึผมทำอะไร ผมไม่ได้ตั้งใจจะแอบด้วยซ้ำว่ามือก็ไม่ได้โดนนะ
ไม่ นิ้วคุณเผลอไปโดน
นิ้วซ้อนอีกแล้ว
ไขได้จริง
ก็ไขไปแล้วไงเนี่ย
เดี๋ยว ดูกัน เอาถึงประตูที่เท่าไหร่แล้วนะ ถึงประตูที่สิบเก้าแล้ว
มืดจัง
ถึงประตูที่สิบเก้าแล้วโอ้
มีอะไรไหม เคเสียวแมงมุม
สามสิบ
อีกแล้ว
ทำไมไม่ของคุณ
ตลอดอะ ตลอดอะ ไอ้ลูกกระตาเนี่ย มันมา
ตัวอะไรมา
ฟังก่อน ฟังก่อน มาแล้วหนีเข้าตู้สิครับรออะไร ไอ้ลัด เออ อยู่ไหนอะ อยู่ในความมืดน่ากลัวมาก ผมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปทางไหน
โอ้ จูซี่
ประตูยี่สิบหก เก็บตังค์ก่อน
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหก
หาของ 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 เน้นหาของไม่เน้นเล่น เน้นหาของ เน้นหาของ เน้นฟาร์มตังค์ แล้วตังค์ไปใช้อะไรหรอ ก็ไปซื้อของนะสิ เออ โอเค ฉันคงต้องลงไปสินะ
อันนี้ซื้อได้หลายอย่างนะเนี่ย ดูซิคุณจะผ่านด่านสามสิบไหม เอ้ยด่านอะประตูสามสิบไหม
ผมว่าผมไม่ผ่านหรอก เพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็กากอยู่แล้ว มันกากอยู่แล้วนะอันเนี้ย
เออ
พี่กากอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง เพชร มันสามสิบแล้วมันยังไม่มีตาออกเลย
มันเป็นมันจะเป็นสามสิบที่
ไหน
แสงสีก็ไม่ใช่แสงสีก็จะออกมาทั้งแสง
อีกแล้ว ฉันเกลียดความมืด
น่าจะเป็นแสงสามแสง สองแสงสามแสง
มันกระพริบ โอเคเกือบตาย
ใช่
มองไม่เห็น ขอร้องขออย่ามีเลย ขออย่ามีเลยนะ ไอแมงมุมอะ แมงมุมมาโดนบ่อยละ เนี่ยเพชรมันยังไม่มาอีกอะ
แมงมุม โอ้
เฮ้ยปกติมันมาแล้วนะ
มันน่า มันน่าจะ อะไรเนี่ย
ปกติเราต้องเจอแล้วสิ
เพชรก็เคยเป็นแบบเนี้ย เคยเป็นแบบนี้อยู่ ประมาณครั้งหนึ่ง
เป็นไปได้ยังไง สามสิบหกแล้วจะสี่สิบแล้ว
ถ้ามันเป็นแบบนี้
ใช่มันมา มันมาพร้อมกับลูกกระตา
ประตูที่สี่สิบมันน่าจะออกมา
เพชรทำไมตามันแดงอะเมื่อกี้อุ้ยไอ้ นั่นอีกแล้ว ไอ้บ้านี่
อืมอย่าพูดคำหยาบ
ไอตัวที่มันร้อง ตกใจเสียงกรีดมัน ขอร้องนะ ขอร้องอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ไปสิรออะไร ติดอีกแล้ว ตุเย่ บอกแล้วผมกาก กากอีกแล้ว โอ้ย